ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่อง การถวายสังฆทานและพิธีทำบุญงานมงคล โดยนายกฤษณะ ศรีมาลา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลอำเภอน้ำเกลี้ยงเขิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1
ตัวชี้วัดที่ 1 ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ของครู ในตัวชี้วัดนี้สามารถวัดได้จากแบบประเมินใบงาน แบบประเมินการนำเสนอผังมโนทัศน์ แบบสังเกตพฤติกรรมกลุ่ม แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แบบประเมินการแสดงบทบาทสมมติ และแบบประเมินสมรรถนะ หลังจากที่นักเรียนได้แสดงบทบาทสมมติผ่านหลักสูตรมัคคนายกน้อยทำให้นักเรียนเกิดความกล้าหาญ กล้าพูด กล้าแสดงออก เกิดความชำนาญในการถวายสังฆทานและพิธีทำบุญงานมงคล สามารถเป็นผู้นำนำพาญาติพี่น้องพ่อแม่กล่าวคำถวายสังฆทานได้อย่างถูกต้อง ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือผลการปฏิบัติ สะท้อนถึงการได้รับการพัฒนาทักษะพื้นฐานตามวัยและลักษณะของผู้เรียนพบว่าจากการที่นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้และได้แสดงบทบาทสมมติ เรื่องการถวายสังฆทานและการทำบุญงานมงคลทำให้นักเรียนเกิดความรู้ความชำนาญ เกิดความมั่นใจในตนเอง กล้าคิดกล้าพูดกล้าแสดงออก สามารถจัดสถานที่ในการถวายสังฆทานได้ สามารถจัดเตรียมเครื่องไทยธรรม สามารถกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย กล่าวคำสมาทานเบญจศีล และกล่าวคำถวายสังฆทานได้ ตัวแทนที่แสดงเป็นพระคุณเจ้าก็สามารถให้ศีลได้ สามารถให้พรได้ ตัวชี้วัดที่ 3 ผลงานหรือผลการปฏิบัติสะท้อนถึงความสามารถในการเรียนรู้ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน จากการที่นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้และได้แสดงบทบาทสมมุติ นักเรียนได้ทำงานกลุ่ม สามารถจัดทำผังมโนทัศน์ได้อย่างสวยงามได้ถูกต้อง มีความคิดสร้างสรรค์คิดอย่างเป็นระบบทำงานร่วมกันกับผู้อื่น สามารถนำเสนอหน้าชั้นเรียนได้อย่างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ เป็นไปตามระเบียบแบบแผนของการทำบุญถวายสังฆทาน และจากการที่นักเรียนได้กล่าวแสดงความรู้สึก สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการเรียนรู้ของผู้เรียนได้เป็นอย่างดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิพัฒน์วงแสง ผมได้รับบทเป็นเจ้าอาวาสตอนแรกผมรู้สึกว่าการเป็นเจ้าอาวาสมันง่ายมากครับ แต่พอผมได้รับบทเป็นเจ้าอาวาสรู้สึกยากมากครับ ผมขอชื่นชมเจ้าอาวาสทั่วประเทศครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ชื่อเด็กหญิงภัสสร เชโสภา รับบทเป็นประธานในพิธี หนูรู้สึกดีใจและได้ความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงรัตติการบรรเลงลอย หนูได้รับบทมาเป็นมัคคนายกน้อย ตอนแรกหนูคิดว่าการเป็นมัคคนายกน้อยมันจะยาก แต่ที่จริงแล้วการเป็นมัคคนายกน้อยมันง่ายสำหรับหนูมากค่ะ และหนูก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวชี้วัดที่ 4 ผลงานหรือผลการปฏิบัติ สะท้อนถึงการบูรณาการ ทักษะในการทำงานตามวัยและลักษณะของผู้เรียน จากการที่นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้และได้แสดงบทบาทสมมุติ นักเรียนได้ทำกิจกรรมกลุ่ม พบว่านักเรียนมีการวางแผนร่วมกัน มีการแบ่งหน้าที่ตามความถนัดและความสามารถของนักเรียนแต่ละบุคคล มีการจัดสรรเวลาตามที่กำหนดอย่างเหมาะสมในการจัดกิจกรรม
ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านกล่าวคำสมาทานเบญจศีลโดยพร้อมเพรียงกัน มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะ